เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนสบายใจได้ การวิพากษ์วิจารณ์สวทำได้ เพราะเขาเป็นบุคคลสาธารณะเขาเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยวิจารณ์เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่เขาอยากรู้ว่าเฮ้ย นะครอบครัวเป็นคนยังไงวะ ทำไมเป็นคนแบบนี้นะครับเขาไม่ได้มีเจตนากลั่นแกล้งใส่ร้ายเขามีความรู้สึกสงสัยว่าเฮ้ยสมัยที่แล้วปี62เองก็ยกมือให้ประยุทธ์เองบอกใครรวมเสียงข้างมากมายกคราวนี้ไปก่อนว่าเองไม่เลือก และเองก็ว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ล้มเจ้าใส่ร้ายเขาใส่ร้ายตัวแทนที่เขาเลือกมาเขาก็ต้องโกรธแค้น นะครับ จริงไหมครับพี่น้องถ้าเห็นด้วยกับผมก็กดไลค์กดแชร์กันไป ผมก็ตรงไปตรงมาผมก็เรียนจบกฎหมายมาเนี่ยสิ่งที่ผมเรียนมาเนี่ยเป็นทนายความมา38ปีผมคิดว่าสิ่งที่ผมมีเนี่ย น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเพราะพรุ่งนี้เองก็บอกเขาเริ่มฟ้องประชาชนแล้วแล้วก็มีกลุ่มคนบางคนบอกผมก็เตรียมไปรับเรื่องจากสวใครโดนบูลลี่นะใครโดนบูลลี่ใครโดนคุกคามเขาก็จะมีพรรคพวกเขาคอยแจ้งความจับประชาชนกูฟังแล้วกูมึนเลยเป็นสวกินเงินเดือนภาษีจากประชาชนเป็นผู้แทนปวงชนประชาไทยเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย แต่ตั้งกลุ่มตั้งคณะขึ้นมารับเรื่องราวดำเนินคดีกับพี่น้องประชาชนมันเป็นการทรยศกับประชาชนไหมเป็นการเนรคุณกับประชาชนไหมครับเนรคุณไหมครับกินภาษีแดกภาษีพอประชาชนไม่พอใจก็เห็นต่างแจ้งความจับ ฟ้องร้องต่อศาล ข่มขู่ประชาชนตั้งกลุ่มตั้งแก๊งขึ้นมารับเรื่องรับแจ้งความดำเนินคดีกับประชาชน แบบนี้เรียกว่าสวกระจอกใช่หรือไม่สวสวะใช่หรือไม่สวสันดานอะไรแบบนี้ นะสันดานเผด็จการหรือไม่อย่างไรเราหรือไม่ไว้ นะครับ มันเหมาะสมไหมนะครับ เป็นนักการเมืองกินเงินเดือนภาษีเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยแต่วิจารณ์ไม่ได้ถูกด่าทนไม่ได้ นะทีไปด่าพิธาเขาเนี่ยบอกเขาล้มเจ้า นะบอกเขาขาดคุณสมบัติทั้งที่ศาลยังไม่ตัดสินเลยเสือกทำตัวเป็นศาลเตี้ยตัดสินเขา นะครับ วิพากษ์วิจารณ์นโยบายเขาทั้งที่สวต้องเป็นกลางเสือกไปวิจารณ์เขาแล้วสมัยเมื่อปี62เนี่ยตอนเลือกลุงตู่เป็นนายกทำไมพวกท่านหรือพวกมึงทั้งหลายมึงไม่กล้าวิจารณ์ลุงตู่ มึงยกมือกันพรึบเลย นะ250มึงยกกันพรึบพรึบ นะ เหมือนกับเป็นหลิวล้อ นะเป็นขี้ข้าหรือคนรับใช้ของลุงตู่หรือไม่ เขาก็สงสัยก็เอาคราวที่แล้วมึงยกเลยมึงไม่ต้องหลับหูหลับตายกหมดกูไม่เห็นมีใครลาประชุมไม่เห็นมีใครขาดประชุมมึงไม่กล้าเพราะเขาแต่งตั้งพวกมึงมาใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องกลัวครับ การวิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองทำได้โดยสุจริตเป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา329นะเพื่อความ ชอบธรรมป้องกันส่วนได้เสีย นะติชมด้วยความเป็นธรรมเนี่ยบุคคลสาธารณะสวเนี่ยนะอันเป็นวิสัยของประชาชนย่อมกระทำได้นะผมอยากให้ล้มเลิกซะไอ้ที่จะไปฟ้องประชาชนพวกนี้เลิกเถอะ นะเราเป็นนักการเมืองเรากินภาษีเราแดกภาษีอย่าเนรคุณกับประชาชนเลย อยากจะฝากไว้ไม่รู้จะฝากใครก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้ว่าใคร อย่าไปเนรคุณ ผมมองว่าการวิพากษ์วิจารณ์การปฏิบัติหน้าที่ของนักการเมืองทำได้ นะมันเป็นบุคคลสาธารณะกินเงินเดือนภาษีเงินเดือนเราเป็นแสนมีทั้งผู้เชี่ยวชาญประจำตัว ผู้เชี่ยวชาญนู่นเชี่ยวชาญนี่คนติดตาม5 คนนั่งเครื่องบินฟรีกินฟรีอยู่ฟรี คุณจะมาเนรคุณกับประชาชนหรือประชาชนก็มีทั้งรักและชอบเขาหมั่นไส้แล้วเขาก็ดูแล้วมึงไม่เป็นกลางผิดปกติจะรวมหัวไม่ให้พิธาเป็นนายก มันดูแล้วพฤติกรรมมันไม่เป็นกลางทางการเมือง นะมันพฤติกรรมเนี่ยเหมือนกับแบบจะกลั่นแกล้งทางการเมือง จริงไหมครับพี่น้องครับ จุกรู นะครับ ชัดเจนนะครับ นะนะสบายๆนะครับวันนี้เราก็เอากันสั้นๆไม่ต้องเยอะ ใครเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ไปใครเดือดร้อนจากการถูกดำเนินคดีของสว โทรมาปรึกษาหารือกับพี่เดได้ นะครับ นะผมก็พอมีความรู้อยู่บ้างคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่จะโดนสวฟ้อง นะครับเราต้องพร้อมสู้ นะเดี๋ยวนี้เผด็จการก็มีเผด็จการทหารเผด็จการสว นะบางคนก็สวบางคนก็เป็นเผด็จการใช้กฎหมายปิดปากวิจารณ์กูเหรอ ฟ้องแม่งถ้าปิดปากถ้ากูฟ้องไม่ไหวก็มีกลุ่มแก๊งของกูที่กูว่าจ้างไว้แล้วนะมารับเรื่องฟ้องร้อง เพราะว่า นะนอกจากกูจะไม่ฟังเสียงประชาชนแล้วกูจะข่มขู่ประชาชนกูจะดำเนินคดีกับประชาชนแต่ในขณะเดียวกันกูกินภาษีและกูแดกภาษีของประชาชน นะ นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบไว้ นะครับ นะเข้าใจนะ นี่กี่โมงวะเนี่ย 20:53 น.ก็สบายๆกันวันนี้ไม่ได้คุยอะไรกันเยอะแยะแต่เป็นห่วงประชาชน นะครับพี่ป้อมนายกคนใหม่ประเทศไทยต้องเปลี่ยนไปนะ ประเทศไทยต้องไม่เหมือนเดิม ประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับถ้าได้ลุงป้อมเป็นนายกพี่น้องก็เหมือนเดิมไหม ไม่เหมือนเดิมครับ นะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับโดยเฉพาะทาง Facebook เนี่ยมันปิดกั้นเยอะก็ต้องแบบแชร์ไปเยอะๆ TikTok ก็ต้องแชร์ YouTube ก็แชร์ตอนนี้ก็คนดูแล้วเนี่ยรวม3ช่องนี่ก็เป็นหมื่น นะเป็นหมื่นนะครับดูพร้อมกันเนี่ยเป็นหมื่น แต่ยังดูน้อยกว่าสรยุทธ์ก็เป็นแสน นะ เข้ามาต้องกดไลค์กดแชร์ไปเอาไปขยายนี่สิ่งที่ผมพูดความจริง อันนี้คนถามว่าแล้วพิธากับก้าวไกลจะทำยังไง นะพิธากับก้าวไกลไม่เป็นไรครับ เสียงประชาชน14 ล้านเสียงของพรรคก้าวไกลเพื่อไทยไม่ได้เป็นนายกเป็นผู้นำฝ่ายค้าน นะบางคนก็ถามว่าเป็นผู้นำฝ่ายค้านนะเขาจะให้เป็นหรือพิธาเพราะดูแล้วแนวโน้มเนี่ย น่าจะเป็นแบบธนาธร ก็คือหนึ่งจะไม่ได้เป็นสสเขาจะอ้างว่า นะถือหุ้นสื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็นสสก็ไม่ได้ สิ้นสภาพไปก็ไม่เป็นไรก็พิธาก็ไม่เป็นไรก็พอแล้ว เป็นนายกในดวงใจของประชาชนก็พอ ไม่ต้องเป็นนายกประเทศไทยก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้เป็นก็สวเขาไม่ให้เป็นอ่ะ เขาเป็นเจ้าของประเทศเขาไม่ให้เป็นก็จบไปก็เป็นนายกในดวงใจประชาชนพอแต่ว่า ตอนนี้ก็ปล่อยข่าวมาว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะหรือกกตเนี่ย นะจะตีความทำนองว่าพิธาเนี่ย นะถือหุ้นสื่อแล้วก็เป็นสสไม่ได้ก็คือจะกลายเป็นแบบธนาธรนะคือไม่สามารถเล่นการเมืองได้ อันนี้เขาลือนะแต่ว่าศาลยังไม่ตัดสินแต่คนก็ชี้นำไปทำนองนั้นนะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเขาชี้ไปทางไหนก็ตามนั้นนะ ไปตามนั้นนะ ประเทศเราเป็นไงถ้าเขาบอกว่าเอ้ย คนอย่างมึงไม่สมควรเป็นสสแล้วถือหุ้นสื่อเดี๋ยวก็ถือหุ้นสื่อแล้วก็พิธาก็อาจจะไม่ได้เป็นสสนะก็จะเป็นเหมือนธนาธรปิยบุตรช่อเหมือนกันก็ต้องไปอยู่คณะก้าวหน้าอะไรก็ว่าไป ต้องไปจัด YouTube แทน ไปโพสต์ทวิตเตอร์แทนก็ต้องจบไปแนวโน้มเขาจะทำแบบนั้นส่วนจะจริงไม่จริงก็ว่ากันไปรอศาลตัดสิน พอหลังจากนั้นปุ๊บเขาดูแล้วเฮ้ยก้าวไกลนี่มึงโอ้โห ไม่ได้ลงทุนหาอะไรเลย หาเสียงทางโซเชียลมีเดียอย่างเดียวทาง TikTok โอ้โหได้มาตั้ง151ถ้าปล่อยไว้อาจจะเป็นภัยต่อความมั่นคงของพรรคลุงหรือเปล่า ถ้าปล่อยไว้โอ้โหตอนนี้มึง151พี่น้องครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยช่วยกันดัน ตอนนี้นะ พวกมึงยังไม่ได้เป็นนายกเลย นะเป็นฝ่ายค้านมึงได้มาเท่าไหร่151มากกว่าเพื่อไทยโอ้โหเดินเคาะประตูจน รองเท้าสึก ได้แค่141อยู่ไม่ไหวถ้าปล่อยว่าอันตรายไว้ยุบพรรคแม่งเลย นะคราวที่แล้วก็ เด็ดหัวธนาธรหัวหน้าพรรคเสร็จ ก็ยุบพรรคอนาคตใหม่ตอนนี้ก็เด็ดหัว ใครวะพิธา พอเด็ดหัวพิธาเสร็จก็ยุบพรรคก้าวไกล ธงมันจะเป็นแบบนั้นแล้วสิ่งที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยเขาทำกันเป็นกระบวนการนะสอดคล้องต้องกันผู้ภาษากฎหมาย พฤติกรรมของแต่ละคนต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยตั้งแต่หัวหน้าคณะรัฐประหารนักการเมืองฝ่ายรัฐประหารสวองค์กรอิสระ ไปในทางเดียวกัน สอดคล้องต้องกันเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่เขาจะยุบพรรคก้าวไกล นะมีโอกาสสูงมาก แต่ผมเชื่อนะครับเชื่อเหลือเกินว่าพิธาและก็พรรคก้าวไกลเขารู้แล้วว่าเขาก็จะไปออกไปในแนวนี้แหละ นะพอเขายุบเสร็จปุ๊บ พรรคก้าวไกลก็ต้องเตรียมพรรคไว้เขาเรียกอะไร เตรียมพรรคไว้เพื่อที่จะมีสังกัดใหม่ต้องเตรียมแล้ว ผมเชื่อว่าเขาเตรียมพรรคแล้วเพราะว่านะโอกาสที่เขาจะยุบพรรคเนี่ยสูงมากเพราะอะไรเขาอยู่ไปเนี่ยมันก็เป็นก้างขวางคอเขาเพราะยังไงประชาชนก็ยิ่งรัก ก้าวไกลรักพิธามากขึ้น พอยุบพรรคเสร็จก็เขาก็คาดหวังว่าจะมีงูเห่า คราวที่แล้วก็มีบางคนไป ถูกกล่าวอ้างนะผมไม่ได้ยืนยันนะกล่าวอ้างว่า กินกล้วยบ้าง นะรับเงินรับทองบ้างจริงหรือเปล่าไม่รู้ บางคนก็อุดมการณ์เปลี่ยนไปนะก็ย้ายพรรคจากพรรคอนาคตใหม่ก็ไปอยู่ฝ่ายรัฐบาลบางคนบอกกินกล้วยบางคนบอกรับเงินบางคนบอกอะไรอุดมการณ์บางคนบอกทำงานเพื่อประชาชนเราไม่รู้ว่าเราไม่กล้ายืนยันเดี๋ยวเขาก็จะมาฟ้องเรา เพราะฉะนั้น เขาก็หวังว่างูเห่าจากพรรคก้าวไกลเนี่ยหลังจากยุบพรรคแล้วก็น่าจะมายกมือให้กับลุงป้อม อันนี้ก็คือความคาดการณ์ของเขาซึ่งมันเขาปล่อยข่าวมาในแนวนี้ผมก็ไม่ได้บอกว่าจริงหรือเท็จแต่ว่าแนวโน้มอะไรแล้วแต่เนี่ยที่พวกอนุรักษ์นิยม เผด็จการทหารเขาพูดมักจะเป็นความจริงเพราะว่าเขารู้อนาคตล่วงหน้า นะเขารู้หมดว่าอะไรแต่อะไรจะออกมาแบบไหนอะไรมันเขารู้ไม่หมดนะ เพราะอาจจะเกี่ยวว่าเขามั่นใจว่าพวกเขาทั้งนั้น องค์กรอิสระนี่ก็มาจากสนชนี่ก็มาจากสว และทั้งสนชสวก็มาจากกูก็มาจากคณะรัฐประหาร